เพิ่งแรกใช่ไหม
เพิ่งจะแลบตอนหนึ่งพันหนึ่งร้อย
อ๋ออ๋อ
แต่ตอน
ถ้าหนึ่งพันหนึ่งร้อยก็ ก็โอเคนะใช่ป่ะ
ตอนนี้
ขนาดนี้โอเค
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
อืม
อืม
พอสี reduce ก็ก็ใช้ได้
นี่
จะได้ปลายปลาย
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นควันตรงปลายเนี่ย
อ่าปลาย
นะ
อื
ก็สวย
ม
ถ้า reduce ระดับนี้แล้วยังขึ้นไปถึงเรื่อยๆก็ระดับนี้ไปได้นะ
อืม กล่องก็ไม่ดูดมากนะ
อืม อ่าอ่า เพราะว่าถ้า reduce แล้วไฟ
เพราะมันยังเลียมันเลียนิ่งอยู่
ไฟแลบขนาดนี้ก็ให้ให้ขึ้นไปสูงกว่านี้ได้ยังไม่ต้อง
มันเลียนิ่ง
ยังไม่ต้องเพิ่มไอ้ที่ว่า reduce มากกว่านี้นะเข้าใจป่ะ
อ่า อ่า
เดี๋ยว reduce มากกว่านี้กลายเป็นว่าสีจะอมควัน
อ๋อสีอมควัน
ฮะ ของอาจจะแบบค้ำๆไปหน่อยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวถ้ามันยาวไปเรา
อ่ะ ถ้ายาวไปก็ก็อาจจะต้องไม่
เดี๋ยวดึงปล่อง เดี๋ยวดึง
อ่า
เปิดปล่องนิด
ไม่ใช่ต้องอุดมันถึงดูด ต้องอุดเข้าไปอีกนิดนึง
ไม่อุด อุดไม่ได้
เหรอ
ไอเตานี้ปล่องเขาปิด
อ๋อเหรอ
เปิดดูดปิดปิด
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนั้น
ใช่ของเรามันดูดนี่มันนี่
อ่าอ่าอ่า
อันนี้มันปิดรู
ถ้าถ้า reduce เนี่ยอันข้างหน้าเริ่มเริ่มเป็นควันนะข้างบนเนี่ย
อ๋อตอนนี้เป็นควันเหรอครับ
ค่ะ ปัญญามาดูใช่ป่ะ แดงไปนิดไหมใช่ป่ะ เป็นควันไปนิดนะใช่ป่ะ
ใช่ได้ได้อยู่ได้
แต่ถ้าถ้ามันเยอะไปเราใช้ลดแก๊ส
ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
เพราะด้าน
อ่
นิดๆก็ได้
ข้างด้านด้านข้างมันไม่มีควัน
า
คือไฟมันยังอยู่สูงอยู่ยังไม่ค่อยลงล่าง
อ่า
เขาใช้คำว่ามีควัน
ปลายนี่ปลายมันก็สวย
อ่าออกแล้วไงออกละแต่คือลักษณะ reduce คือยังแกว่งนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมของเราโล่ง
อ่า ใช่ของของมันโล่ง
มันวืบออกวืบออกใช่
อ๋อของโลก
ถ้าของเราแน่นเนี่ยมันไฟจะนิ่ง
อ๋อ
จะออกแบบนิ่งๆตรงๆเลย
นอกจากมันก็ช้อนสวยอ่ะ
อ่าแต่ไม่เป็นไรนะ
อ่า
คือตรงนี้เราไม่ได้นั่นคือเดี๋ยวเราแค่ดูว่าอุณหภูมิ
อุณหภูมิขึ้นก็โอได้
พันสองเจ็ดสิบเนี่ยนะของเราสุกเท่าเตาของเราไหมเท่านั้นแหละพอใช่ป่ะ
อืม
ใช่
ถ้ากรณีเยิ้มเกินเราก็
ครับดูไว้ครับ
อาจจะหกห้าแล้วแช่
เร็วต้องไม่ไปไปไม่เหลือง
ใช่ป่ะ อ่า อ่าอันนี้เริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้วอ่า
นี่นี่คือคำว่านิ่ง
อ่า
ได้ได้อยู่
คือคือด้วยความว่าของโล่งของในเตาโล่ง
อืม
แต่ตรงนี้ค่อนข้าง ข้างบนยังไฟยัง
ข้างบนโล่งโล่งหลังล่าง
โล่งกว่าล่างนะ
อ่าไอ้หมวดมันอยู่ข้างบน
อ่ามือจับได้
ข้างบนมันโล่งกว่า
เซรามิกไฟเบอร์ไม่ไม่ไม่อมไฟถ้าเป็นอิฐจับแล้ว เหมือนเมื่อก่อนนี้
นี่ยาวประมาณ
ปลายมันก็สวยอ่ะ
เขาสมัยโน้นเขาจะเอาอิฐหนักก่อใช่ไหมโอ้โหอิฐ
ยี่สิบเซนนะเนี่ย
ใช่
นี่ร้อนไปหมดเลยไฟวิ่งที่ปล่องเนี่ยแดงเลย
โอเค
มันก็
แล้ว
นี่คือ
แล้วพอเราเอาอิฐที่ว่าเสียบแล้วห้อย
reduction สไตล์โรงงานนี้ครับ
ดูดมันดูดมันดูด
ถ้าเป็นอิฐหนักนะ
มันก็ไม่ไม่ดูดจัดอ่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าเอาอิฐที่โล่งมา อ่าโอเค
เนี่ยไฟมันต้องช้อนอย่างเงี้ย
ไม่มีควัน ไฟไฟต้องช้อนหมายความว่าไงครับพี่
เนี่ย ถ้ามันเดี๋ยวช้อนขึ้นเดี๋ยวลงล่างงั้นนะ
อ๋อ
ป่องป่องมันดูดจัดมันป่องทำงานมันไม่
หมายถึงไฟต้องเชิดสม่ำเสมอ
คือ
ใช่
ค่ะถ้าปล่องดูดมากไปก็ก็เหมือนกับว่ามันมัน
เราจะสั้นนะ
เหมือนกับมันวุบออกวุบออกเงี้ย
รูป
อ๋
ใช่
มันไม่ได้นิ่งๆค่อยๆ
อ
ต้อง
ไหลอย่างเงี้ย
โอเค
ต้องช้อน
ค่ะ
ความรู้ใหม่ ความรู้ใหม่
คือคืออย่างนี้คงต้องเล่นที่
ได้ได้เลย
damper นิดหนึ่งมั้งใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ่า
ถ้ายาวไปแล้วเราไป
เพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับว่าไฟเขา
ไปเปิดไปเปิดนิด
ลงปุ๊บลงปุ๊บอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบค่อยๆเลียลง
ถ้าเปิดแล้วก็สั้นเลยเนี่ย
อืม
เปิดไป
อ่า
อืม
นี่อุดไป ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์
แต่แต่เตานี้คือแค่ว่าเราแบบอืมมันปรับยากนิดนึงตรงที่มันโล่งอ่ะใช่ป่ะ
อืม อืม
พอไฟถึงลงปุ๊บเอ้ยขึ้นปุ๊บ
นี่
มันลง
มันลงปุ๊บลงปุ๊บอย่างเงี้ย
อ่า
ควันครับ
ใช่ป่ะ
ใช่
reduction ต้องไม่มีควัน
แต่ว่าดีก็แผ่นปิดบนไง
อ่าอ่าใช่
ถ้าไม่ปิดบนก็ยิ่ง
โอ้ความรู้ใหม่ผมเลยลูกค้าสอนผม ผมก็ reduce กันอย่างเดียวเลยแต่บี้แต่บัน
อะไรก็
reduce เอาเหลืองอย่างเดียวเลย
นั่นไว้ด้วยนะ
แต่แกบอกไม่ใช่
เพราะว่าถ้าเตาหน้าคือเราพอจะนั่นอยู่
ต้องดูปล่องล่างปล่องบนด้วย
อืมต้องเรียงนะ
มันต้องเชิดถูกไหมพี่มันต้องเชิด
ใช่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 
โอ้ผมผมไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะเนี่ย
ไฟลงเมื่อไหร่แดงป่องมันดูด
อ๋อถ้าเชิดลงแปลว่าดูด
ดูดปุ๊บปุ๊บใช่ มันมันมันดูดแล้วสั้น
มากไป อืม
ถ้าถ้าเปิดปล่องแล้วสั้นลงเลยนะ
อื
มันปล่องมันจะดูด
มอืม อืม อ่า ใครมีเตาแก๊สชอบเล่น reduce
มันถึงได้อุดเข้าไปไงตอนรีวิวอะ
อ่า ลองเทคนิคของโรงงานนี้ดูครับ
อืม ได้นะ ผมบอกกลัวอย่างเดียวกลัวมันไม่แลก
และไอ้พึบพับพึบพับนี่ก็ปกตินะพี่เนาะ
ปกติปกตินี่ถือว่าปกติ
อืม พึบพับไม่เป็นไรแต่
ถ้าปลายถ้าปลายมันลงดำขึ้น
อืม
นั่นในแสดงว่าในเตาไม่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 นิ่ง
ปลายต้องเชิดขึ้น ไม่ใช่ปลายงุ้มลง ถ้าปลายงุ้มลงแปลว่าเปิด
อืม
damper มากไปก็คือกระพือ
มากไปครับ มันมันดูดไม่ไม่ไม่สมดุลอ่ะ
ไม่สมดุล
ในเตานะ
โอเค ป๊าบ
ระหว่าง damper กับแก๊สอะไรนี่เราลง
ที่ผ่านมาไม่เคยสังเกต รูล่างเลยอะดูแต่รูบนอย่างเดียวขอให้พ่นและให้เหลือง
ไม่ ข้างต้องออก รีดิวไงข้างต้องออก
ข้าง ข้างต้องออก
ประตูต้องออก
อ่า ข้างต้องออกแล้วออกเชิด ประตูก็ต้องออกแต่ต้องไม่มีเปลวเหลือง
ใช่ ใช่ ใช่
อ่า โจ น้องโจฟังไว้ น้องโจเผา reduction เตาไซส์เดียวกับพี่ชลีเลย แก๊สตอนนี้เราใช้ ศูนย์จุด เจ็ด เอ๊ะทำไมเร่งตลอด เร่งตลอดเทมไม่ขึ้นต้องปรับแก๊ส หรือปรับอากาศช่วยแล้วนะพี่เพราะเทมไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะ
อ่าสามสองคงที่
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นลองเปิดปล่อง
ไม่ขึ้น
อ๋อมันยังแลบยาวอยู่
อ่าไม่ขึ้นเปิดปล่อง เปิดทีละกี่เปอร์เซ็นต์
อือฮึ ไม่ครึ่งนะ
อ่า
นิด
นิด ขึ้นไหม
ไม่รู้ว่าขึ้นไหม
หนึ่งสามสามอ่าขึ้นมานิดนึง
ขึ้นแล้ว ไม่ขึ้นก็ขึ้นขึ้น
ขยับไหมหนึ่งสามสี่ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วครับ
แต่ดูไฟอ่ะ เห็นไหมก็เปิดแล้วหาย
อ่า
เปิดแล้วหายก็เราต้องเล่นปิดอย่างเก่าเล่นแก๊ส
อื
อันนี้
ม หนึ่งสามห้าค้างอ่าหนึ่งสามหกขึ้น
เดี๋ยวนะนะเดี๋ยว ขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้น
แต่ขึ้นช้า
ขึ้นไม่แลบ
ขึ้นช้า
แต่ไม่ไม่แลบประตูแลบป่ะ
ประตูไม่แลบแล้วครับ
แลบแลบ
แล้วแลบแต่น้อยครับ
น่าบอกแล้วน้อย
เพราะขยับปล่องไปนิดนึง อันนี้จะทำไงต่อครับ
มันยังให้ลมได้
อันนี้ก็คือจะปิดเพิ่มถูกไหม
ใช่ใช่
อีกเซนกว่า
จะให้ลมเพิ่มดิน
ๆแล้วให้ลม
อืมแลบละ
อ่าแลบมาละเซนกว่าๆเชิดละ
แลบ เปิดลมมา
แล้วเพิ่มลม นั่นก็คือเพิ่ม
เปิดนิดหน่อย
เพิ่ม ปิดหลีปล่องเพิ่มพลังงานความร้อนได้ยังดูอาศัยเปลว ว่าต้องแลบเชิด แล้วก็ด้านหน้า ออก
ไม่ได้สี่สิบสี่
อุณหภูมิก็ขึ้นเลยสี่สิบ ต่อมาอ่านี่เพิ่มอากาศ
ขึ้นไหม
สี่สิบเอ็ดขึ้นครับ จากเมื่อกี้สามสิบสองที่ไม่ขึ้นขึ้นมาสี่สิบเอ็ดละ แต่ก็ยังต้องการขึ้นต่อนะเพราะว่าตอนนี้ set point น่าจะต้องอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว
เห็นเพิ่งตัดไงต้องดูอีกสัก แป๊บหนึ่ง
เอาต้องดูสักแป๊บ
เนี่ยเนี่ยสวยก็เก่าเลยนะ
สวยกว่าเก่า
เนี่ย
ดูยังไงสวยกว่าเก่า ฮะ
ให้ลมไป มันไม่ส้มมาก
อืม แล้วด้านหน้าก็ไม่เหลืองเลย
เนี่ย เนี่ย
อ๋ออันนี้คือสวยเนาะ
ใช่ใช่ อืมเนี่ยสวยเนี่ย
เหรอ
ใช่ใช่
อันนี้คือสวยทุกท่านจำไว้
สี่สิบสอง ดูเลย สิบสอง ขึ้นขึ้น
สี่สาม
สาม ดู
โอเคครับ คงได้ความรู้กันไปเยอะนะครับทุกท่าน